ตัวอย่างเช่น เด็กชายกวีขณะที่นั่งดูข่าวโทรทัศน์เกิดความรู้สึกสงสัยยิ่งนัก จึงถามผู้เป็นพ่อว่า สงครามเริ่มขึ้นได้ยังไงครับ ฟังนะลูกรัก สงครามเริ่มต้นขึ้นอย่างนี้ ตัวอย่างเช่น สหรัฐอเมริกาและอังกฤษเกิดมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แม่ขัดจังหวะขึ้นว่า อย่าพูดอะไรผิดๆแบบนั้นสิ อังกฤษและสหรัฐอเมริกาไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย ผมแค่ยกตัวอย่างให้ลูกฟังเท่านั้น ใช่ แต่คุณไม่รู้จริงนี่ คุณเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเอาเสียเลย รู้ตัวหรือเปล่า เด็กชายกวีขัดขึ้น ขอบคุณครับ ผมเข้าใจแล้วครับ